สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง เอส เค Game <laughs> เสียงเป็นอะไรอ่ะ ก็อยากจะขอบคุณนะครับ ทุกๆคนที่กดซับ กดไลค์ให้ผมนะครับ ไม่คิดว่าจะเดินทางมาถึง หนึ่งร้อย ซับ ในระยะเวลาที่ไวมากๆ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะฮะ สัญญาหลังจากนี้ผมจะลงคลิปทุกวันแล้ว <laughs> ก็ปีใหม่แล้วจะปีใหม่แล้วพรุ่งนี้ก็เริ่มต้นปีใหม่แล้วใช่ไหม วันที่ สามสิบเอ็ด วันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ไปไหนกันบ้างปีใหม่ ส่วนผมน่าจะเคลียร์งานแหละ เออ ไม่ ไม่ได้ว่างเล่นอะไรเยอะแยะ แต่สัญญาปีใหม่เดี๋ยวจะลงคลิป เอ่อ จะมาแจกของน้องๆ <laughs> คอมเมนต์นะ อยากให้ทำอะไร อยากได้อะไร เดี๋ยวจะมาสุ่มเล่นๆกันดีกว่า จะให้ทำอะไรดีอะ คลิปนี้ เดี๋ยวจะสั้นเกินไป ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆเลยที่ทำให้ช่องผมมา หนึ่งร้อย ซับ นะ เดี๋ยวเราไปวิ่งเล่นกันดีกว่า <coughs> โอ้ย ไม่มีคนเลยอ่ะ คนไปไหนกันหมดนะคนก็ไปไหนกันหมด เก็บช้ามาก ไปเก็บเมืองไหนดีอะ เก็บเมืองนู้นดีกว่า ไปวอเตอร์เซเว่นนะ วอเตอร์เซเว่นไหม ไปวอเตอร์เซเว่นดีกว่า คลิปนี้ เดี๋ยว ตอนนี้เวลาตีเท่าไหร่แล้วเนี่ย โห จะเที่ยงแล้วนี่หว่า เดี๋ยวน่าจะอัดคลิปเสร็จ อัดคลิปเสร็จแล้วก็ลงคลิปเลย น่าจะได้ไว ผมจะเปลี่ยนเวลาแล้วนะ ไม่ ไม่อยากอัดกลางคืนแล้ว ที่บ้านผมมันมีข้อเสียอยู่ เพราะว่าบ้านอ่ะ มัน มันอยู่ติดถนนใหญ่ไง แล้วรถมันสัญจรไปมาตลอด พออัดแต่ละทีก็โอ้เสียงรถ แล้วก็แมวก็เยอะนะบ้านผมอ่ะ ผมเลี้ยงแมวตัวหนึ่งไง แล้วก็มันจะมีไอ้พวกที่แบบ เออ มาบ้าน มาที่บ้านอ่ะ มากินอางงอาหารอะไรอ่ะ แต่ผมก็ไม่ได้ไล่นะ ขึ้นบ้านมากินเองอะไรเอง เหมือนเป็นเจ้าของบ้านอ่ะ แต่แม่ก็ชอบเลี้ยงนะ ตอนแรกว่าจะไม่เลี้ยงแมวแล้วปรากฏว่ามีแมวจรตัวหนึ่งมา มาอยู่บ้านเลย แล้วนิสัยโคตรดีอ่ะ อืม โอ้โห เอาเลยเหรอเนี่ย เอาเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ผมได้เก็บก่อน ใจเย็นๆเพื่อน ทีเดียวไม่ตายนะ ทีเดียวไม่ตายนะ มาไหม มาไหม มันมาไหม เฮ้ย เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โคตรชอบเลยพวกที่แบบ อยู่ๆมาตีเนี่ย มาไหม ไม่มาเหรอ ทำไมมันเหล็กๆวะ ขอดีเลือดให้เต็มก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ไปไหนแล้ววะ ผมว่าน่าจะมารังแกผู้เล่นใหม่มั้ง ไอ้พวกแบบนี้มันน่าโดนนะทุกคน ผมว่ามัน มันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ไปไหนแล้วเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่นี่ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว หวัดดีเพื่อน อ้าว แตก คือไอ้พวกที่มารังแกพวกเด็กน้อยเนี่ย มันน่าโดนนะ เออ คือถ้าแน่จริงอ่ะ ไปอยู่ตามเลเวลสิ ตาม ไม่ใช่ว่ามารังแกคนเลเวลน้อยอยู่ ผลคิซึเนะเหรอเมื่อกี้เนี่ย อยู่นี่ไหม ไม่ได้อยู่ อ๋อ ผมต้องไปเกาะก่อนไหนวะ มีเกาะลอยฟ้าไหม เมื่อกี้ผมดูชื่อไม่ทันอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ อย่าให้เจอนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่นี่ไหม มันได้ยินเสียงเหรอ ไม่ได้อยู่ ไปไหนไปไหนผมหาก่อนเมื่อกี้ลืมชื่อ แต่ skill ทีเดียวผมไม่ตายนะ ขนาดอัพก็ไม่เต็มเลยเนี่ย อยู่นี่ไหม ไม่อยู่ว่ะ เพื่อนไปอยู่ไหนเนี่ย ไปอยู่ไหนแน่จริงก็มาสิ เรียง นี่น่าไม่ใช่ เฮ้ย ทีเล็ก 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 ยีทีเล็ก ทีเล็กเหรอครับ ทีเล็กเหรอครับ อ๋อ ยังไม่ได้เปิดนี่ว่า ไม่ได้เปิด พี วี พี แหมตัวกิซึเนะหายไปไหนมัน โอ้ย ทำไมมันเหล็กๆวะ ไม่ได้เหล็ก เฮ้ยเย็ดผลทีเล็ก โคตรเท่นะ เอาหายไปไหนแล้วเพื่อน อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาปิดคลิปกันดีกว่า ไปยืนที่ท่าเรือ เฮ้ ชิป โอเค ก็เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมีงานละ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจากใจเลยที่ทำให้ช่องผมเดินทางมาถึง หนึ่งร้อย ซับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก ก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงดี คอมเมนต์กันมาได้นะ อยากให้ผมทำอะไรแล้วก็หรือว่าในชีวิตจริงก็ได้ ไม่ ไม่ต้องในเกม เดี๋ยวจะอัดคลิป เออ ลงช่องด้วย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจากใจ ฝากส่งท้ายด้วย ปีใหม่แล้ว ขอให้สุขภาพ แข็งแรง เอ่อ ไม่เจ็บไม่ป่วย เป็น เด็กดีของพ่อแม่ เอ่อ พี่ก็ไม่เก่งพูดนะ <laughs> เออ ไม่ได้เก่งพูดอะไรเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆเลย เออ สำหรับ หนึ่งร้อย ซับ แล้วก็ จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆ ไม่อู้แล้ว เออ มีอู้บ้างเพราะว่าคูลดาวน์เล็กน้อย เพราะว่า ผู้ชายเนาะ น่าจะอกหักแล้วมั้ง <laughs> ไปละ แล้วเจอกัน อี พี ถัดไป เอ่อ เดี๋ยวอาจจะลงอีก ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ